ในปี 2568 มะม่วงบ้านเราออกมาเยอะจริงๆนะครับ ส่งผลให้มะม่วงที่ยอดนิยมอย่างเช่นน้ำดอกไม้ จากเดิมที่ขายกันกิโลกรัมละ 60-70 บาทหรือ 80 บาทนะครับ เหลือแค่กิโลละ 25 บาทเท่านั้นเองครับ ก็ถือเป็นโอกาสที่ดีนะครับ ที่เราจะซื้อมะม่วงน้ำดอกไม้ มีราคาถูกเนี่ยมาบริโภคกัน และเป็นการช่วยเกษตรกรด้วย แต่การซื้อมาหั่นและปอกเป็นชิ้นๆแล้วรับประทานเนี่ย ผมว่าทุกคนก็เคยรับประทานอยู่แล้วใช่ไหมครับ แต่วันนี้ผมจะมาทำมะม่วงน้ำดอกไม้ สกัดเย็นกึ่งสมูทตี้ครับ ด้วยเครื่อง hurom รุ่น 320N ซึ่งเครื่องนี้ทำออกมาได้ดีมากๆครับ จะมีเทคนิคและวิธีการทำอย่างไร มาติดตามชมกันได้เลยครับ แต่ก่อนอื่นต้องไปเตรียมมะม่วงน้ำดอกไม้ที่ผมซื้อมาก่อนครับ ถุงนี้ผมซื้อมาจากตลาดเช้าแถวแถวหมู่บ้านนะครับ 40 บาทเท่านั้นเอง มีทั้งหมด 5 ลูกด้วยกันครับ น้ำหนักอยู่ที่ประมาณ 1 กิโลครึ่งครับ กิโลละประมาณ 25 บาท 26 บาท ขั้นตอนแรกนะครับ ก่อนที่เราจะนำผลไม้ที่เราซื้อมาเนี่ยไปบริโภค ผมแนะนำนะครับ ต้องล้างก่อนเป็นลำดับแรกเลยครับ วิธีการของผมก็คือเปิดน้ำ สวมถุงมือแล้วก็ขัดนะครับ อย่างมะม่วงน้ำดอกไม้เนี่ยสุกๆเนี่ยอย่าขัดแรงนะครับ ถูเบาๆนะครับ ผมว่าลูกหนึ่งใช้เวลาสัก 10 วินาทีถึง 15 วินาทีก็พอครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราก็ต้องไปปอกเปลือกข้างนอกออกอยู่ดีครับ แต่คราวนี้เวลาเราปอกเนี่ยเพื่อไม่ให้สิ่งปนเปื้อนที่ติดมากับเปลือกเนี่ยเราก็ต้องล้างในเบื้องต้นก่อนครับ อันนี้คือสิ่งสกปรกที่ติดมากับมะม่วงน้ำดอกไม้ที่เราซื้อมาครับ นำมะม่วงน้ำดอกไม้มาปอกเปลือกข้างนอกออกครับ ขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนที่ ช้าหน่อยนะครับ อันนี้แล้วแต่ความชำนาญของแต่ละท่านนะครับว่า ใครจะมีวิธีการ ปอกเปลือกนอกของมะม่วงน้ำดอกไม้อย่างไรครับ แต่ผมเนี่ยใช้วิธีการนี้นะครับ เห็นพี่สาวตั้งแต่เด็กๆนะครับ เธอปอก ผลไม้ทุกอย่าง เธอจะปอกเป็นแบบนี้ครับ ผมเห็นแล้วผมก็เลยฝึกแล้วก็ทำตาม จน ติดเป็นนิสัยจนกระทั่งอายุประมาณนี้แหละครับไม่ว่าจะเป็น ส้มเนี่ยครับ ผมก็ใช้วิธีการ ปอกแบบนี้ครับ โอ้เนื้อมะม่วงนี่ แน่น แล้วก็สีสวยมากเลยนะครับ ลูกนี้ไม่มีช้ำเลยนะครับ แม่ค้าเจ้านี้เขาเลือกมาดีนะครับบางครั้งเนี่ยผมซื้อมา ปอกรับประทานเนี่ยบางครั้งก็จะเจอช้ำนะครับ หลังจากนั้นเราก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆครับ โอ้เห็นแล้วน้ำลายไหลครับอยากจะทานเลยแต่ นำไปสกัดเย็นน่าจะอร่อย ก่อนที่จะไปทำมะม่วงน้ำดอกไม้สกัดเย็นกึ่งสมูทตี้มารู้จักสรรพคุณสำคัญของเขาสักนิดครับอย่างแรกคืออุดมด้วยวิตามินและแร่ธาตุมีวิตามิน A เบต้าแคโรทีนช่วยบำรุงสายตาป้องกันโรคตาบอดกลางคืนเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายวิตามิน C ซึ่งเราขาดกันเยอะนะครับเป็นสารต้านอนุมูลอิสระช่วยป้องกันโรคหวัดเลือดออกตามไรฟันบำรุงผิวพรรณให้สดใสโพแทสเซียมช่วยควบคุมความดันโลหิตและรักษาสมดุลของของเหลวในร่างกายใยอาหารสูงช่วยส่งเสริมการทำงานของระบบขับถ่ายป้องกันท้องผูกและยังช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลในเลือดมีสารต้านอนุมูลอิสระมะม่วงน้ำดอกไม้มีสารโพลีฟีนอลซึ่งมีคุณสมบัติในการต้านมะเร็งโดยมีงานวิจัยว่าโพลีฟีนอลช่วยลดความเครียดหยุดการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็งบางชนิดสรรพคุณนี่สุดยอดทั้งนั้นเลยนะครับผลไม้ไทย เดี๋ยวผมจะไปทำด้วยวิธีสกัดเย็นทำไมต้องวิธีสกัดเย็นนะครับเพราะวิธีสกัดเย็นเนี่ยเป็นการบดและบีบเอาน้ำในมะม่วงน้ำดอกไม้ออกมาอย่างช้าๆไม่เหมือนกับเครื่องปั่นหรือว่าแรงเหวี่ยงรอบสูงนะครับซึ่งทำงานเป็นพันๆรอบจะเกิดออกซิเดชันทำลายวิตามินและเอนไซม์ในมะม่วงน้ำดอกไม้แต่วิธีสกัดเย็นเนี่ยเขาจะทำงานด้วยรอบต่ำๆนะครับประมาณ 43 รอบเท่านั้นเองเรามาเลือกอุปกรณ์ของเครื่องสกัดเย็น hurom กันก่อนนะครับ hurom 320N เนี่ยเขาจะมีถ้วยกรองสำหรับคั้นผักผลไม้มาให้ทั้งหมด 2 หัวด้วยกันซึ่งมีหัวหนึ่งสำหรับทำไอศครีมนะครับอันนั้นผมไม่ได้เอามานะครับจะไม่กล่าวถึง จะมีถ้วยกรองละเอียดนะครับรูเนี่ยก็จะเล็กๆนะครับแล้วก็ถ้วยกรองหยาบรูจะใหญ่ๆนะครับอันนี้สำหรับสกัดผักผลไม้เนื้อนิ่มๆสุกๆนะครับอย่างกรณีของมะม่วงน้ำดอกไม้เนี่ยเนื้อนิ่มสุกและมีเส้นใยน้อยจะเหมาะกับถ้วยกรองรูใหญ่นะครับส่วนถ้วยกรองละเอียดเนี่ยเหมาะสำหรับสกัดแครอทหรือว่าบีทรูทฝรั่งที่มีเนื้อออกแข็งๆกรอบๆนะครับถ้าเราใช้ถ้วยกรองรูใหญ่เนี่ยเนื้อจะออกมาเยอะดื่มแล้วจะสากคอนะครับแต่น้ำดอกไม้เนี่ยสุกเนื้อนิ่ม ใช้ถ้วยกรองรูใหญ่ได้นะครับดื่มแล้วจะ smooth นะครับลื่นคอ ใช้ถ้วยกรองรูใหญ่นะครับ นำมะม่วงน้ำดอกไม้ที่เราหั่นเตรียมไว้เนี่ยครับใส่เครื่องได้เลยครับ รุ่นนี้สะดวกสบายตรงที่ สามารถที่จะ ใส่มะม่วงน้ำดอกไม้หรือว่าผักผลไม้ชนิดอื่นๆเนี่ยครับ ในครั้งเดียว ไม่ต้องยืนหยอดทีละชิ้นทีละชิ้นนะครับ ใส่ครั้งเดียวหมดเลยครับ จากนั้น ปิดฝา เปิดเครื่องแต่ผมแนะนำเทคนิคการใช้งานนะครับ เดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบให้ดูนะครับระหว่างเราปิดช่องน้ำผักผลไม้ไว้กับเปิดช่องเราควรที่จะเลือกแบบไหนครับ ตอนแรกปิดไปก่อนนะครับ กากทยอยลื่นไหลออกมาดีมากครับ อันนี้เราปิดนะครับเดี๋ยวผมลองปิดเครื่องแล้วลองเปิดนะครับ เราจะสังเกตว่าอีกฝั่งเนี่ยเขาจะมีน้ำดอกไม้ที่ถูกสกัดออกมาแล้วครับค้างอยู่ ถ้าเผื่อเราเปิดฝาจะเกิดอะไรขึ้นครับ เขาจะมีโครงใบปาดที่อยู่ข้างในนะครับ เขาจะปาดมะม่วงน้ำดอกไม้ที่ถูกสกัดออกมาแล้วครับพอปาดมาถึงรูช่องน้ำผักผลไม้ออกเขาก็จะปาดไหลออกมานะครับเพราะฉะนั้นเทคนิคก็คือไม่ควรปิดนะครับควรเปิด เพื่อให้ ใบปาดเขาทำงานได้เต็มประสิทธิภาพครับ หลังจากที่ มะม่วงน้ำดอกไม้ชิ้นสุดท้ายลงไปในเครื่องแล้วนะครับผมแนะนำว่าไม่ควรปิดเครื่องทันทีนะครับ ควรปล่อยให้เครื่องเขาทำงานต่อไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าฝั่งกากจะหยุดคายออกมาครับ เพราะถ้าเราปิดเลยทันทีจะเกิดอะไรขึ้นครับ เศษของมะม่วงน้ำดอกไม้จะตันอยู่ในห้องคั้นเยอะมากนะครับ อันนี้เป็นการระบายออกมาให้ได้มากที่สุดครับ หลังจากที่ กากของมะม่วงน้ำดอกไม้เขาไม่คายแล้วนะครับ คราวนี้เราก็ปิดเครื่องได้ครับ พอปิดแล้วทำไงต่อครับ ยกชุดคั้นเลยครับ แล้วก็เทครับ มะม่วงน้ำดอกไม้ 40 บาท 1 กิโลครึ่งนะครับ จะได้น้ำสกัดเย็นกึ่งสมูทตี้ประมาณเท่าไหร่ครับ ได้ 660 ml เลยนะครับ กลิ่นหอมมากๆเลยนะครับ ต้องลองชิมดูสักหน่อยครับ รสชาตินะครับ หวานละมุนสุดๆเลยนะครับ ในนี้ไม่ใช่มีน้ำอย่างเดียวนะครับ อุดมไปด้วยเนื้อของมะม่วงน้ำดอกไม้ด้วยนะครับ ที่เหลือดื่มไม่หมดทำอย่างไรครับ ใส่ขวดแก้วนะครับ เราแช่ไว้ในตู้เย็นช่องธรรมดา จะทำให้รสชาติดียิ่งขึ้นนะครับ คำเตือนเนื่องจากรสชาติหวานหอมอร่อย ไม่ควรดื่มเกินวันละ 1 ขวด และแนะนำให้ดื่มก่อนเที่ยงเท่านั้น อย่าลืมนะครับ การดื่มน้ำผักผลไม้คั้นสดๆทุกวัน ดีต่อสุขภาพของคุณและคนที่คุณรัก สวัสดีครับ